ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะท่ายืดแก้ปวดอาการเมื่อยหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่าเด็กหรือท่าชายโพสนะคะ นั่ง นั่งทับส้นเท้านะคะ หลังตรง พับตัวลงหายใจเข้าลึกๆ พับตัวลงไปนะคะ ส่งมือไปด้านหน้า ค้างไว้สักสามรอบลมหายใจค่ะ วางหน้าผากได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ยืดกระดูกสันหลังก่อนเริ่มฝึกนะคะ ใครมีอาการปวดหลังเมื่อยหลังจากการทำงานหนักนั่งนานออฟฟิศซินโดรม ลองฝึกดูนะคะ แล้วค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าเปิดแขนไปด้านข้างค่ะ แล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออก กางแขนออกค่ะ จากนั้นเอามือขวาวางไว้ด้านข้างค่ะ เหยียดแขนตรงนะคะ แขนซ้ายส่งขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วค่อยๆส่งแขนซ้ายไปด้านขวาค่ะ เปิดอกนะคะ ไม่งอตัวไปด้านหน้านะคะ มองขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจ ไปอยู่ในท่าการวอร์มก่อนเนาะ สำหรับใครที่มีปัญหาปวดหลังมากๆก็ แค่วอร์มนี่ก็ แย่แล้วนะ ฟังเสียงร่างกายตัวเองนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดแขนซ้ายลงที่พื้น ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน มองไปที่มือขวานะคะ บิดลำตัวขึ้นหาเพดานด้วยนะ ไม่คว่ำลำตัวนะคะ ครบสามรอบลมหายใจ แล้วแขนออก กลับมาตรงกลาง แล้วลดแขนลงค่ะ ทีนี้ประสานมือไว้ด้านหลังศีรษะค่ะ เปิดข้อศอกออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้ข้อศอกตรงๆเนาะ หายใจเข้าแผ่นหลังดันศีรษะไปด้านหลังแล้วมองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกพับตุกโก่งหลัง เก็บศอกลงมาค่ะ เก็บคางชิดอกด้วยนะคะ ทำแบบนี้อีกสามรอบค่ะ หายใจเข้าแอบหน้าอกเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังพับเก็บศีรษะ เก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ารอบสุดท้ายค่ะ แอนเยอะๆ แอนหน้าอกขึ้นหาเพดาน หายใจออกโก่งหลังเยอะๆ เก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ปลายมือค่ะ ต่อไป อยู่ในท่าโต๊ะค่ะ กางมือทั้ง กางนิ้วมือทั้งสิบออกกว้างๆนะคะเพื่อรับน้ำหนักตัวเนาะเข่าตรงกับสะโพกนะคะ ลาดหลังเท้าลง แขนตรงกับหัวไหล่นะคะ แล้วเราจะไปต่อกันที่ท่าแคทคาวนะคะหายใจเข้าแอนหลังดันสะโพกไปด้านหลังเชิดหน้าขึ้น มองตรงไปด้านหน้าหรือมองขึ้นหาเพดานก็ได้นะคะ เราจะไม่งอไหล่นะคะพยายาม ยืดหัวไหล่ออกนะคะหายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือค่ะ โก่งหลังเยอะๆหายใจเข้าค่ะแอนหลังเชิดหน้าขึ้น ท่านี้ท่าเบสิกเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง อาการปวดหลังนะคะโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้น รอบสุดท้ายนะคะโก่งหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือ หายใจเข้าแอนหลัง หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะ ค้างสะโพกไว้ที่เดิมนะคะเราจะเลื่อนไปแต่มือนะคะ เดินมือไปด้านหน้า ช่วงความกว้างเท่าหัวไหล่เหมือนเดิมนะคะ หายใจออกค่อยๆกด หน้าอกลงนะคะ กดหน้าอกลงที่พื้นสะโพกยังอยู่ที่เดิมเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นใครวางคางที่พื้นได้วางวางไม่ได้ไม่เป็นไรใครวางหน้าอกลงที่พื้นได้วางวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ถอยนะนิ้วมือมาวางที่เดิมเป็นท่าโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ยกแขนซ้ายไปด้านข้าง ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานมองตรงตามแขนซ้ายค่ะ หายใจค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลดแขนลง สอดแขน ซ้ายไปใต้แขนขวาแล้ววอ แล้ววางหน้าผากลงที่พื้นค่ะแล้วส่งแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ แล้วมอง ศีรษะสอดไปใต้รักแร้นะคะ แล้วมองข้าม รักแร้ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ สักสามรอบลมหายใจ แล้ว ยกตัวกลับมาค่ะ สู่ท่าโต๊ะนะคะ ทีนี้เราจะไปต่อข้างขวานะคะเหยียดแขนขวาส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานหายใจเข้า ค้างไว้สามสามรอบลมหายใจค่ะ ระหว่างค้างท่าต้องหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆไม่กลั้นหายใจนะคะ ครบสามรอบลมหายใจแล้ว สอดแขนขวา ไปใต้ หัวไหล่ซ้ายค่ะหน้าผาก ขวาวางราบลงกับพื้นค่ะ แล้วขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยแขนซ้ายส่งไปเหนือศีรษะค่ะแล้วบิดลำตัวมองลอดใต้หัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานนะคะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจเช่นกันค่ะ ครบรอบลมหายใจและค่อยๆดันตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้เดินมือไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกกดสะโพกลงไปด้านหน้าตรงๆนะคะ พยายามใช้ แรงจากข้อมือนะคะ ยืดไหล่ยืดหลังขึ้นหาเพดาน ไม่ห่อไหล่นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังท่านี้จะยากนิดนึงค่อยๆทำนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะท่าคอบบ้านะคะ ค้างไว้สักสามรอบลมหายใจห้ามกลั้นหายใจนะคะ ทีนี้นอนราบลงค่ะ เราจะถอยมือมาที่ข้างหน้าอกนะคะ ไม่ต้องถอยเยอะนะคะเอาพอดีกับหน้าอกนะคะหายใจเข้าค่อยๆยกหน้าอกขึ้นค่ะ พยายามให้แขนตรงนะคะหายใจออกเชิดหน้าขึ้นหาเพดานสู่ท่าคอบบ้าอีกครั้งค่ะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะ จากนั้นยกสะโพกขึ้นค่ะ เดินมือไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกกดหลังกดหน้าอกลงค่ะ ค้างไว้อีกสามรอบลมหายใจ เห็นไหมรอบแรกเจอหน้าอกไม่ติดพื้นรอบสองทำติดพื้นได้ละมันจะค่อยๆยืดเองนะคะ ยกลำตัวกลับมาค่ะ ปลายเท้าแตะพื้นค่ะ ยกเข่าขึ้นค่ะ สู่ท่า downward facing dog นะคะ เท้าเท่ากันกับช่วงสะโพกนะคะ กดหลังกดหน้าอกลง สู่ท่า downward facing dog โด่งสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะ ใครกดส้นเท้าลงพื้นยังไม่ได้นะคะถ้าเส้นขาหลังตึงมากนะคะให้เรางอเท้าซ้ายเท้าขวาสลับกันก่อน แล้วค่อยกด เท้าทั้งสองลงที่พื้นนะคะมันจะกดได้ ค่อยๆฝึกนะคะ ครั้งละสามรอบลมหายใจกดหัวไหล่ให้ห่างหู ทีนี้ลดเข่าลงวางกับพื้นค่ะหายใจเข้าหายใจออก กดสะโพกลงสู่ท่าชายโพสค่ะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะ ยกสะโพกขึ้นมาค่ะปลายเท้าราบลงกับพื้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วยกสะโพกขึ้นสู่ท่า downward facing dog ค่ะ อย่าลืมว่าส้นเท้าติดพื้นนะคะกดหัวไหล่ห่างหูดันสะโพกขึ้นหาเพดาน เข่าลงค่ะลากเท้าลงกับพื้นค่ะหายใจเข้าหายใจออก กลับสู่ท่าชายโพสอีกครั้งค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้นพร้อมกับโก่งหลังค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกดันสะโพกลดสะโพกลงด้านหน้าค่ะสู่ท่าคอบบ้าค่ะ หายใจเข้าโก่งหลังขึ้นอีกค่ะ หายใจออกกดสะโพกลงลดเอวลงค่ะ ท่าคอบบ้าค่ะ ค้างไว้สามรอบลมหายใจยาวๆค่ะ ยกสะโพกขึ้นค่ะดันสะโพกไปด้านหลังเหมือนจะนั่งนะคะแต่ไม่นั่งค่ะ หายใจเข้าดันสะโพกไปด้านหน้าสู่ท่าครอบบ้าเหมือนเดิมค่ะเมื่อกี้โก่งหลังรอบนี้ไม่โก่งหลังนะคะแค่ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะ อีกรอบนึงนะคะยกสะโพกขึ้นดันสะโพกไปด้านหลังไม่ลด ไม่วางลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกดันสะโพกลงไปด้านหน้าเปิดไหล่เชิดหน้าขึ้นหาเพดาน ค้างไว้สามรอบลมหายใจนะคะ ท่าคอบบ้านะคะ จากนั้นยกสะโพกขึ้นค้างไว้ค่ะ วางมือเก้าสิบองศาไว้นะคะ แล้วเดินมือไปด้านหน้า ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกดหลังกดหน้าอกลง ใช้ศีรษะวางที่เสื่อได้หน้าอกวางที่เสื่อได้นะคะ เอาให้สามรอบลมหายใจ ครบแล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะ เดินมือกลับมาค่ะ ต่อไปเราจะกดสะโพกลงนะคะ นั่งลงทับส้นเท้าค่ะ ขยับนิดนึงพอดีตกเฟรมเนาะ พับเข่าซ้ายเข้าหาตัว แล้วเหยียดขาขวาออกไปด้านข้างนะคะ เปิดหัวเข่าซ้าย ให้ส้นเท้า ด้านซ้ายอยู่ตรงแกนกลางลำตัวที่หน้าอกค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกเอามือด้านขวาโอบเอวค่ะด้าน ไปโอบเอวซ้ายค่ะ เอาศอกขวางัดต้นขาแล้วเปิดแขนซ้าย เหยียดตึงเอ็นลำตัวไปทางด้าน ขวาค่ะ เรายืดเส้น ด้านซ้ายนะคะ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกเอนตัวเพิ่มค่ะ เอนตัวเพิ่มเมื่อเมื่อกำหนดลมหายใจออกค่ะหายใจเข้ายืดแขนค่ะ หายใจออกเอนค่ะ เรายืดแนวกระดูกสันหลังด้านซ้ายนะคะ ไม่คว่ำหน้าลงนะ หายใจเข้าอีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจออกยืด เพิ่ม หายใจเข้าโยกลำตัวกลับมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงไปด้านหน้านะคะ ใครยุ่มมือไปรูปถ้วยแล้วค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ เฟล็กเท้าขวาด้วยนะคะตอนที่พับตัวลงนะคะ ไปต่อได้วางศอกค่ะ เส้น ขาด้านขวาได้ทำงานนะคะ หย่อนไม่ไหวมือขยุ้มเป็นรูปถ้วยไว้ที่พื้นได้เลยนะคะถ้าไหวค่อยๆวางศอกลงเนาะ ใช้ลมหายใจเข้าออกในการกำหนดนะคะ หายใจลึกๆยาวๆค้างไว้ สามถึงห้า รอบลมหายใจ พยายามดันสะโพกให้ติดพื้นทั้งสองข้างนะคะ ครบกำหนดแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะพับขาซ้ายเอ้ยพับขาขวาเข้ามายืดขาซ้ายไปด้านข้างค่ะ ให้ส้นเท้าอยู่ ตรงแกนกลางลำตัวพอดีนะคะ อย่าลืมเฟกเท้าซ้ายด้วยนะคะหายใจเข้าส่งแขนสองข้างคืน หายใจออกเอาแขนซ้ายจับที่เอวขวา และค่อยๆ เอาศอกดันหน้าขานะคะ เอนลำตัวลง บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาขึ้นหาเพดานหายใจเข้าโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่อยๆ เอนไปทางซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกค่อยๆเอนไปทางซ้ายค่ะ อย่าลืมเฟล็กเท้าซ้ายด้วยนะคะ ไม่คว่ำลำตัวลงหาพื้นเนาะ บิดลำตัวขึ้นหาเพดาน หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออก เอนไปทาง ซ้ายค่ะ เปิดอกขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ เรายืดสีข้างด้านขวานะคะ หายใจออกเอนไปทางซ้ายค่ะ ตึงมากค่ะ อย่าลืมเฟล็กเท้านะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้น คลายมือลงค่ะ ทีนี้ เอามือวางขยุ้มมือไปด้านหน้านะคะ เราจะพับไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหาเพดาน หายใจออกค่อยๆพับตัวลง ยืดมือไปด้านหน้า ใครวางศอกได้วางค่ะ โอ้ ตึงหน้าขามาก วางไม่ได้ขยุ้มมือไปก่อน ข้างเมื่อกี้วางได้ ข้างนี้วางไม่ได้ แปลบเลย อย่าลืมเฟล็กเท้าด้วยนะคะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ เอามือประสานกันค่ะ หายฝ่ามือไปด้านหน้าเหยียดแขนตรงค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหาเพดาน ค้างไว้สามรอบลมหายใจ ฝึกโยคะนิ่งได้นะคะ อย่าเครียด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกโยกไปทางซ้ายค่ะ หลังตรงนะคะ มองตรงไปด้านบนขึ้นหาเพดาน หายใจเข้ายืดอก หายใจออกโยกไปทางขวามองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้ายืดกลับมาตรงกลางค่ะ อีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้าไปทางซ้ายเอียงตัวไปทางซ้าย ส่งแขนไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกไปทางขวาค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ลดแขนลงค่ะ เอามือวางที่หัวเข่าเราจะแอนหลังนะคะ มองตรงมองตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกโกงหลังครับ เก็บเก็บคางชิดอกค่ะ เราทำเหมือนแคทคาวเลย แต่เราทำในท่านั่งเนาะ แอนหลังเชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ตามองที่สะดือ หายใจเข้าเชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าอกขึ้นหาเพดาน แอนหลังค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ทับลงกับพื้นค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าส่งมือไปด้านหน้าสู่ท่าชายโพสค่ะ กำหนดลมหายใจทุกครั้งระหว่างค้างท่านะคะสักสามรอบลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่ายืดแก้อาการปวดหลังง่ายๆนะคะท่านี้ถ้าใครมีอาการปวดหลังระหว่างมีประจำเดือนก็สามารถช่วยให้ลดอาการปวดหลังระหว่างมีประจำเดือนได้นะคะลองฝึกตามกันดูนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ